โอ้ปลาก็กินก็โอเคนะ กินได้
ไอเนี่ย ทอดราดพริกอะไรก็ได้
นี่แข็งหมดแล้วเนี่ย
นึ่งอะไรก็ได้
หมึกนี่สดๆเลยดูดิ นะดูหมึก ตัวไม่ใหญ่อะไซส์ แต่กำลังเนี่ยไซส์กำลังกินเลยอะ
ใช่ใช่กำลังกิน
เนี่ยอย่าง
ใหญ่ๆนะก็
เนี่ยไซส์อย่างเงี้ยก็กำลังกินโอ้โหนี่ดูดิมันดึงเนี่ย มันดึงมันเกาะเนี่ยสดไหมครับเนี่ยโอ้โห โคตรสดเลย
ปิ้งเลยอะตาย
ปิ๊งปิ๊งเลยเนี่ย เฮ้ยมันมีปลาอะไรไม่ตายวะ
ไปตู้ไปปลากระบอกว่าทอดปลากระบอกเนี่ย
ไว้ เฮ้ยตัวนี้ยังไม่ตาย
วางอะไรยืนกล้องวะน่ะ
เจ
เอาดวงเลย
นี่ตายแล้ว
มันได้เลย
เอาได้
เนี่ย
ไม่มีใครวางด้วยเนี่ย
น้ำเดินบ้างไม่รู้เนี่ย
เฮ้ยน้ำไม่เดินแล้วน้ำเสียแล้ว
เดี๋ยวร้อยอ้วนน้อยมา
ไม่เข้าคลองไง
ลอยทำไมน้ำไม่เดินอ่ะ
เดี๋ยว
ตัวนี้ตายยัง
เฮ้ยเห็นที่ ใส่
หมึกเนี่ยครับสดไม่สดนะ หมึกสดไม่สดให้ดูยังไง ให้ดูตัวมันจะกลมเนี่ยเห็นไหม คุณดูเนี่ยตัวมันจะกลม นะ ตัวจะขาว ขาวใสขุ่นๆนะ สี เนี่ยถ้าสีอย่างเงี้ยสดแน่นอน เนี่ยยังไม่โดนน้ำจืด ยังไม่โดนน้ำจืดตาจะเขียว นะครับ
มันจะโตป่ะ เรามันจะโตก็จะโตป่ะ
ต้มเขียวหวานเลยนะ
อุ้ย สีอย่างเงี้ย
มี
เจอก็ซื้อกินได้เลยนะครับปลอดภัยแน่นอน
ต้นเรื่องมันฝ่ายอ้วนไม่ได้อะ
รสชาติดีด้วย
ไข่อ้วนไม่ได้
มันก็มันเบาไม่ได้ไฟ
เมาไม่ได้เหรอ
เบาดับ